กันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะได้มีการสั่งปิดทั้งซอย 6 นะคะที่หมู่บ้านไร่ตำบลหารแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่มีประกาศคำสั่งค่ะห้ามคนในออกคนนอกเข้าหลังจากที่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดจำนวน 8 รายค่ะ เจ้าหน้าที่อาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านค่ะได้มีการนำเต็นท์มากางปิดถนนที่หมู่บ้านไร่หมู่ 5 ซอย 6 ตำบลหารแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีคำสั่งห้ามคนในออกห้ามคนนอกเข้านะคะหลังจากที่ตรวจพบคนในซอย 6 ติดเชื้อโควิดจำนวน 8 รายโดยมีเจ้าหน้าที่ค่ะผลัดเปลี่ยนกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะในการดูแลควบคุมโดยขอความร่วมมือประชาชนในซอย 6 หมู่บ้านไร่ประมาณ 20 ครอบครัวงดออกจากบ้านเว้นแต่ถ้ามีความจำเป็นค่ะอย่างเช่นการออกไปซื้ออาหารการกินซื้อของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์ต่างๆให้ออกบ้านได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นและให้ใช้เวลาน้อยที่สุดค่ะโดยจะต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมในพื้นที่รวมทั้งให้ปฏิบัติตามหลักการป้องกันนะคะโรคอย่างเคร่งครัดอย่างเช่นการหลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่ที่มีประชาชนแออัดหรือจะเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกจากที่พักและหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำบุคลากรไปตั้งโต๊ะในหมู่บ้านประกาศให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั้งหมู่บ้านนั้นให้ไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทำให้ประชาชนต่างก็เป็นกังวลพากันมาตรวจหาเชื้อจำนวนมากครับต้องรอคิวซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสอบสวนโรคซึ่งทราบว่ามีสามีภรรยาคนในหมู่บ้านนี้ไปร่วมงานเลี้ยงมาครับซึ่งก็อาจจะเป็นคลัสเตอร์
ค่ะ